จากตอนที่แล้วไอเซจัดการกับเดไลท์ไปแล้วแต่ยังก่อนจู่ๆก็มีเสียงปริศนามาและบอกบางอย่างกับไอเซ
เหมือนมันจะยังไม่ตายนะ ไอ้หมอนั่น
ยังไงก็เหอะแต่หลังจากนี้เราจะ renovate ร้านวิจัยของประหลาดกัน
เอ๊ะ รีโนเวทเป็นอะไรหรอ
เรื่องนั้น เอ้าเวโรช่วยไปตามดูที่ที่เกิดเรื่องหน่อย
รับทราบ
เปลี่ยนเรื่องเฉยเลย
และตอนที่เก้าจะเป็นไง
ร่างใหม่ของทั้งพีเรียดและเรธเหรอ จะพัฒนาไปถึงไหนกัน แค่เพียงจะหาโดริอิเพื่อโลกใบใหม่ ทำไมพวกเด็กเวรนั่นมาเกะกะกันด้วย ไม่ว่านายจะเก่งแค่ไหน แต่ตอนนี้มันแก้ทางมิติของนายได้แล้ว ไม่ใช่หรือยังไงกัน
อ่า ถึงฉันไม่อยากยอมรับแต่ก็ต้องยอมจริงๆ พวกนั้นหาทางแก้ฉันได้ไวเกินไป แต่กังวลเรื่องนั้นไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ฉันเริ่มลงมือทำไปแล้วล่ะ โดริที่แก้ทางพวกนั้นได้
หืม หมายความว่ายังไงกัน มีแค่ฉันที่สั่งการสร้างโดริอิได้
ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าโดริที่คุณสร้างนะมันโคตรกาก จะหาโดริให้โซก็ตั้งใจทำให้มันดีกว่านี้สิ ความรู้ของนายกับฉันน่ะหัดร่วมมือกันบ้าง
เออ นั่นสินะ ฉันคงฝืนตัวเองมากเกินไป ถ้างั้นฝากนายจัดการต่อในช่วงที่ฉันบาดเจ็บอยู่ด้วยละกันนะ
ลูกศรนั่นเฉียดจุดตายของฉันไป เป็นแผลนิดหน่อย งั้นขอตัว อีกสิบวินาทีข้างหน้าจะมีคนมาหานะ
เฮ้ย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  เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ
ขอเข้าไปหน่อยนะครับ
เฮ้ย เออหัวใจแทบวาย
คุณเทอร์มินอลครับโดริตัวใหม่ที่คุณเดไลท์สั่งทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ
อ่ะอ่ะเอาเฮ้ย
<laughs> ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะแสดงให้เห็นเอง พลังของพวกเราน่ะ ฮะ
君の抜けた叫ぶ声聞こえるかこの想い。何度倒れても立ち上がる。絶えず燃える心の火。風に吹かれ流される。そんな運命誰が決めた。自分の道を切り開く。信じる力見せようぜ。燃え上がれ、全てを超えて。限界なんてここにはない。振り返ることはもうないから。進むべき道はただ前だけ。夢の替え集めては新しい形作り上げる。何か得ることはもうないから。進むべき道はただ前だけ。
กลับมาแล้ว
มาแล้วเหรอยุย ไปไหนมา
มีคนโทรมาสร้างงานไปขุดดูซากกระดูกใต้ดินมาน่ะ สภาพก็เลยเป็นแบบที่เห็นนี่แหละ อีกอย่างหนึ่งก่อนหน้านี้ฉันลองแฮกข้อมูลขององค์กรโดมิเนตดู แล้วก็เจอเข้ากับประวัติของเดย์ไลท์น่ะ คือว่าเหมือนในหมอนั่นจะมาแทนที่เทอร์มินอลชั่วคราวนะ
อย่างนั้นเองเหรอ
เฮ้ย ทำงานก็เหนื่อย อธิบายก็เหนื่อย ขอตัวไปพักนะ เออแล้วนี่ทำไมบ้านมันดูเปลี่ยนไป แล้วแผ่นเหยียบหน้าประตูมันหายไปไหนเนี่ย นายเอามันออกเหรอ
เออ พอดีว่าฉันเปลี่ยนอะไรไปนิดๆหน่อยๆนะ
นิดหน่อยที่ว่านี่คือ แน่ใจนะว่าเปลี่ยนนิดเดียวอ่ะ เออก็ใกล้แล้วนี่ ถึงตอนนั้นข้อตกลงเราก็ เออ รู้แล้วนะ
เฮ้ย
เออ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม
เออมาแล้วครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าครับ
พอดีอยากจะให้ช่วยตามหาคนคนนึงน่ะ
ตามหาคนหายแล้วครับ ถ้างั้นเชิญไปนั่งก่อนได้เลยนะครับ ลองเล่ามาหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือว่าเรื่องของเพื่อนผมนะ เพื่อนของผมนั้นหายตัวไปเมื่อสองสามวันก่อน ผมกลัวว่าเขาจะเป็นอะไร เลยจ้างสืบนะครับ
ถ้างั้นช่วยเล่ามาหน่อยนะครับว่าเขาชื่ออะไร เห็นล่าสุดตรงไหน แล้วก็ทำอะไรตอนที่เห็นล่าสุด
ก็ถ้าล่าสุดที่ผมเห็น ผมเห็นเขาอยู่กับคุณนานาเสะเมื่อสามวันก่อน เขาไปเที่ยวกันที่บาร์เกย์และก็หายตัวไประหว่างพาจอดรถนะครับ คุณนานาเสะบ้านเลขที่ ตรงที่ เขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ รายละเอียดผมก็ไม่รู้อะไรมาก
ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะไปสืบให้นะครับ เออ นี่เวโรไม่ใช่ว่าคุณอาไกนั่นโดนย่อยไปแล้วเหรอ
เออ ไม่เป็นไรหรอกนะ มันก็เป็นแค่ร่างโคลนของมิกิจิมะ
เอ้า
ตอนนั้นแหละนะ
ไม่ใช่คนหรอกเหรอ
เออ ก็ไม่ใช่คนนะสิ ไอ้มิกิจิมะนั่นเอามาทำให้เนียนเหมือนกับมนุษย์เฉยๆอะเดี๋ยวกลับไปอากงอาไกอะไรนั่นก็กลับมาละ
ถ้างั้นก็ฝากนายบินไปตามหาตัวคนหายหน่อยแล้วกันนะ
เอ๊ะ เขาเหรอ ได้เลย เดี๋ยวเขาจะไปตามดูไว้ทั่วเมืองเลยไว้ใจเขาได้ ฟิว yes ในที่สุดก็ได้แยกตัวออกห่างจากบ้านหลังนี้สักที ไปละ
เรื่องที่เราเป็นลูกครึ่งโดริอิ ยังไม่บอกใครเลย จะบอกดีไหมนะ
แน่ไอเซะ
หา
ช่วยตามหาตัวคนหายหน่อยสิเขาจ้างมาแล้ว
เออเออ ได้สิ
เป็นอะไรหรือเปล่านะช่วงนี้ดูลอยๆแปลกๆนะ
เออ เปล่า เดี๋ยวไป
อืมก็รีบมาแล้วกันดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของตัวอีก
เออ ได้ เดี๋ยวจะรีบตามลงไป หลังนี้แหละมั้ง
ที่นี่สินะ อ่าสวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่านะฮะ
ครับครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
คุณคือคุณนารุเสะใช่ไหมครับ ช่วยเล่าเหตุการณ์ตอนที่เพื่อนคุณหายไปหน่อยเซ
อ๋อ คือเรื่องมันก็เป็นแบบนี้นะครับ คือตอนนั้นมาเริ่มจากการที่ผมกลับมาจากบาร์แล้วไปจอดรถในที่จอดรถที่หนึ่ง รอฉันตรงนี้นะ เดี๋ยวขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
เคเพื่อน
อ่าเรียบร้อยแล้ว อืม อ้าวอ้าวเฮ้ย ไปไหนแล้ว นี่ยูตะ ไปไหนแล้ว นายยูตะ เรื่องมันก็เป็นประมาณนั้นแหละครับ จนถึงตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอเลย ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ไหนลองไปหาที่จอดรถดูนะครับ
เป็นงั้นเองเหรอครับเนี่ย
ถ้าคุณจะตามตัวเขาก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เข้าใจแล้วครับ ไปกันได้แล้วไอ้หัวเขียว
เออ
คงจะเป็นที่นี่ละมั้ง นี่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 เดี๋ยวนายนะ เดี๋ยวนายแยกไปหาตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะหาตรงนี้เอง นั่นน่ะตรงนู้นเลยน่ะนู่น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 ไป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 
โอเคโอเค
ชเวบ ตรงนี้ก็ไม่มี ไปดูตรงโน้นดีกว่า เอ๊ะแถวนี้มันจะมีเบาะแสอะไรให้เราไหมนะ โอ๊ะ นั่นมันมิสกินี่นะ แถวนี้น่ะเหรอที่มีคนหาย
อืม ขยะ อืม นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ใครมาวางขยะไว้ตรงนี้ เบี่ยวก็เบี่ยว เอ๊ะ อ๋อ ไม่มีอะไร ไปดูตรงทางเข้าใหม่ดีกว่า
สวัสดีครับ
เย้ย คุณ เอ่อ คุณ เป็นใครเหรอครับ
กำลังตามหาคนหายอยู่สินะครับ ผมพอจะมีเบาะแสอะไรอยู่บ้างนะ ช่วยตามผมมาหน่อยได้ไหมครับ ทางนั้นนะครับ
เออ อะไรวะนะ เอ๊ะ เอ่อ คุณมีอะไรเหรอครับ
อ่า ผมว่าแถวนี้แหละครับ น่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย ฮะ หลบได้ไงกัน
กะไว้แล้วเชียวว่าแกเป็นโดริอิก็เลยตามมา ฮ่าฮ่า
นี่แกรู้ได้ไง อ้อย งั้นก็ช่วยไม่ได้ อ่า รู้ดีนักนะแกเนี่ย เฮ้ย
เฮ้ย
ยะ
เฮ้อเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้ แปลงร่าง
เออรีบเข้ามา เข้ามาเลยฮะ จะบอกให้แกตามไม่ทันหรอก
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เอา
ยะ
เฮ้ย เออ เอา เอาติด เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อี
ฮึบ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
แกนี่ชักช้าจริงๆเลยนะ
เฮ้ย ชื่อนี่
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ย โอ้ย ทำคาน
ก็บอกแล้วแกตามไม่ทันหรอก
อี เอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย โอ้โห โห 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 โอ้
ติดหนึบเลย
ทุบทุบ ทุบ ทุบทิ้งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ฮะ มีอะไรเหรอครับ
แกพลาดแล้วล่ะพี่เลียดเฮ้ย
เอ้ย อะไรกันน่ะ นี่แก
เฮ้ย
เย้ยใจหมดเลยอ่ะ ไม่ได้การแล้ว
เ
โอ้ย เฮ้ย อย่ามายุ่ง นี่แน่
เออ เออ
ชวาบ
ฮึบ ฮึบ
แปลงร่าง
อืม นี่แกไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ย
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 อี
นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่เฮ้ย
เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ย
แกนี่ช้าจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้อ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้
นี่ไงเออ ฮึบ เฮ้ย
เออ
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยนี่นะนี่นะเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย เออเออ เฮ้ยเออ
ย
เออ เอออะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออ อี
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยเข้าหลัง
เฮ้ยเฮ้ย เออ เออ
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่นะ
เออ เฮ้ย
โอ้ยติดติดติด
เฮ้ยเฮ้ย เฮีย
โอ้ยเจ็บนะเว้ย
เฮีย เฮีย
เลิกปล่อยใหญ่สักทีดิเอเวนนี่
เฮีย เฮีย
โอ้ย
เฮ้ย เฮีย เฮีย
โอ้ย
เฮ้ย เฮีย
โอ้ยเจ็บนะเว้ย
เฮีย
ฮะ อะไรอีกวะเนี่ย
เออพวกเราน่ะแข็งแกร่งนะเออ
โอ้ยยะ เฮ้ยชา
เออเออ ฮะ เออเออ
อ่า
ฮะ อะไร
พอได้แล้วล่ะ กลับกันได้ละ หน้าที่ของนายคือการมาโชว์ตัวนะ อย่าเพิ่งจัดการกับมันซะละ เข้าใจนะ
โธ่กำลังมันเลย เฮ้ย
แกอีกแล้วเหรอ
นี่เรดคุง ออกจากใยแมงมุมได้แล้วค่อยมาคุยกันนะ ฮะฮะฮะ
เป็นยังไงล่ะ พลังของพวกเรา
อ่า
เออ
เฮ้ยเสียงนี้มัน
คิดถึงน่าดูเลยนะ พีเรียดทำกันไว้เจ็บมาก แต่ตอนนี้ฉันยังไม่ว่างเล่นด้วย ไว้เจอกันอีกรอบหนึ่งจะมาเล่นด้วยอีกทีนะ บ๊ายบาย
ฉันขอตัวขึ้นไปนอนก่อนละกัน ฝันดีโว้ย
เออเออนอนหลับให้สบายนะเว้ยหัวเขียว ไม่ต้องตื่นนะ ทำไมประตูมันถึงเปิดเองแล้วเนี่ย นี่มันใบอะไรกันเนี่ย แล้วทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้กันล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ กุญแจนี่มัน มอสเลเดอร์เลดตอนต่อไป พี่ของนาย
โถ่เว้ยสู้ยังไงเนี่ยจับจังหวะหัวใจไม่ได้เลย
ฉลาดเอาเรื่องนี่
สู้ตัวนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนคู่ซะเลย
โรคุโรคุบิเหรอ สุดยอด
ไปอัดมันให้คว่ำกัน